สิ่งที่พระองค์ท่านาพระบรมชนากาธิเบศนะคะท่านได้พระราชทานไว้ให้นะคะตั้งแต่พื้นดินจนขึ้นไปถึงท้องฟ้านะคะแล้วก็พระองค์ท่านได้มองโดยรอบนะคะมองโดยรอบใส่พระราชอภิษไทในทุกๆรายละเอียดเพื่อให้เราได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับ ธรรมชาตินะคะอยู่กับธรรมชาติอยู่กับอยู่ร่วมกับสิ่งมีชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกเราด้วยกันนะคะมนุษย์ด้วยกันและ,ะที่เขาเป็นสัตว์นะคะไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงสัรรตว์ป่าหรือ,อแล้วก็ธรรมชาติินน้ำลงไปนะคะก็องค์ท่านก็ได้ให้เราได้ได้เรียนรู้ธรรมชาติ ดินเป็นยังไงน้ําเป็นยังไงลงมาที่ไหนนะคะแล้วก็เราจะใช้ประโยชน์จากพลังงานธรรมชาติที่เป็นพลังงานไฟจากแสงอาทิตย์อย่างไรนะคะก็ทั้งหมดทั้งมวลเชื่อว่าทุกท่านได้รับการอบรมมาแล้วแล้วก็ได้ผ่านหลักสูตรมาแล้วใช่ไหมคะก็<อ>เป็นเรื่องที่ถือได้ว่าท,ทุกทท่านนั้นได้รับวิชาที่เป็นสุดยอด ของโลกใบนี้นะคะก็คือความโชคดีที่ทุกท่านได้ได้เรียนรู้แล้วก็พ้าพเจ้าก็เป็นผู้หนึ่งที่มีโอกาสในชีวิตที่ได้ได้เรียนรู้นะคะได้เรียนรู้ซึ่งก็ยังเพิ่งเริ่มเรียนรู้ก็ต้องอาศัยเวลาที่จะสั่งสมไปเรืร่อยๆก็ก้อนนี้ขอมาร่วมกับทุกๆท,ท่านนะคะในการที่เราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะไปได้วยกัน แต่ว่าเชื่อว่าหลายท่านนําไปแล้วหลายท่านนําไปแล้วนะคะก็ขอบคุณที่วันนี้ให้การต้อนรับที่อบอุ่นแล้วก็ขอบคุณที่ทุกท่านน้อมนําเอาศาสตร์แห่งแห่งพระราชานะคะศาสตร์ที่เป็นเรื่องที่จะทําให้ชีวิต ของทุกท่านมีความสุขมีความมั่นคงไม่ใช่จฉเพาะต่อตอนเองเท่านั้นเมื่อทุกท่านมีความสุขและมั่นคงก็ความสุขน,นั้นนะคะก็จะแผ่กระจายก็จะแผ่ออกไปให้กับทุกคนทุกท่านที่ท่านรักหรือที่ท่านจะไม่รักแต่ท่านก็จะเริ่มรักนะคะเพราะว่าพอพวกเราได้มาทาอะไรต่างๆด้วยกันแล้วเนี่ยเราก็จะรักกันเพราะเราเชื่อในเรื่องเดียวกันนะคะ และเรื่องที่เราเชื่อก็เป็นเรื่องที่มนุษย์ทุกคนพึงมีพึงเชื่อและก็พึงทำนะคะเพราะนี่คือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตมีความสุขและเป็นความสุขที่แท้จริงว่าสุขมาจากข้างในสุขจากเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงที่พระพุทธท่านสอนนะคะก็เชื่อว่าวันนี้ก็คงจะต้อง ขอพบพระคุณทุกท่านนะคะแล้วก็ขอเป็นกําลังใจอีกหนึ่งกำลังใจให้ทุกท่านแล้วก็ถ้าหากมีอะไรที่ตัวขา้าพเจ้าจะสามารถช่วยในเรื่องการสึกสานะคะแล้วก็รักษาแล้วก็ต่อยอดแนวพระราชดำรินะคะซึ่งเป็นไปตามพระบรมราชโองารของพระบาทสมเด็จพระเจ้ยู่หัวนะคะก็